สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำ ผลไม้ที่ได้มาจากภาคอีสานนะครับนี่ บักแงว โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ มาทำผลไม้ที่ได้มาจากภาคอีสานนะครับตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรซั้วบักแงว ก่อนจะดูผมทำอันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดเลยครับกด Subscribe ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูที่ผมจะทำนะครับ กด Subscribe กันก่อนเร็วกดเร็วครับกด Subscribe ก่อนครับ จะไปทำ ซั้วบักแงวนะครับเนาะ อันดับแรกนะครับเราจะทำการแกะ บักแงวนะครับเนาะ นี่แกะออกมา ลองชิมดูก่อน โอ้หวานหวานหวานตานะครับ มาเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งผมสิเฮ็ดอัน ซั้วบักแงวนะครับมาแกะก่อนอันดับแรก นี่เราทำการแกะให้หมดเลยนะครับอันนี้ นี่นะครับแกะให้หมดเลยนะ ผู้ใดเคยกินบ่เคยกินนะครับคอมเมนต์ไปใต้คลิปเลยครับผู้ใดมักเฮ็ดแนวใดเนี่ยบอกผมนะเด้อมื้อนี้ผมเฮ็ดซั้วก็คือเนี่ยใส่น้ำปลาน้ำตาลผงชูรส แล้วก็อะไรนะข้าวคั่วพริกรสดีนะครับ มาดูครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะมีในข้างในเนาะในแข็งๆเนาะ ผมแนะนำว่าให้คายออกนะครับเนาะ ต้องกลืนนะครับ เพราะว่าในมันแข็ง เดี๋ยวเวลาเราเข้าห้องน้ำมันจะ ลำบาก แกะไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ โอ้ย มองเข้ามาใกล้ๆแล้ว เข้าตา ตอนนี้เราก็แกะอันบักแงวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะ อันดับแรกเรามาใส่ อันนี้พริกป่นนะครับ เหลือนิดเดียว ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ผมใส่ เท่านี้ครับ พริกป่น ตามด้วย ข้าวคั่วนะครับเนาะ ผมใส่ช้อนเดียวพอ ข้าวคั่วแล้วก็ อันนี้นะครับผงชูรสนะครับ ใส่ช้อนเดียวพอ ก็ตามด้วย น้ำตาลสักหน่อยนะ น้ำตาลสัก ปลายช้อน จากนั้นเราก็มา นี่ครับพี่น้อง น้ำปลานะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็คนให้มันเข้ากันนะครับ ปรุงนี่ตามชอบเลยนะครับ ผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะครับ โอ้ย น้ำลายไหล แล้ววันนี้ เราจะมาลองชิมดูนะครับ ชิมก่อนกัน ว้า ฟังเสียงนะครับ บอกเลยนะครับ เปรี้ยวดีใจ ถ้าคนไหนอยากได้ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ เพื่อผมไปหาดูเดี๋ยว สั่งผมซื้อให้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะ ถ้าเขายังมีขายครับ นี่ผมได้มาโลละ80นะ ครับครับ โอ้ อันนี้ออกรสเผ็ดหน่อยๆนะครับ เห็นไหม ครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปกินให้หมดกันนะครับ ครับใครที่เข้ามาก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปทำอาหารหรือทำกับข้าวอย่างนี้ให้พวกคนได้ดูต่อไปนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ